ต้องเป็นยานอวกาศของเบเกอร์โกเน่แน่ มันคงคิดทำสิ่งชั่วร้ายอีกแน่นอนเลย ต้องสืบรู้ให้ได้เราจะเข้าไปดูกัน ไปกันเลย
อืม
หุบเขาปีศาจ ไม่กลัวอยู่แล้วไปเลย
เดี๋ยวก่อน จะเข้าไปในนั้นไม่ได้
คุณปู่เป็นใครครับ
ฉันเป็นคนในหมู่บ้าน ฟังให้ดีนะ มีการเล่าขานกันว่าชาวบ้านในหมู่บ้านของปู่ที่เข้ามาในหุบเขาปีศาจนั้นจะต้องตายเพราะถูกคำสาปของแม่มดปู่ว่าพวกเธอน่ะรีบหนีไปซะดีกว่า
น่ากลัวจังเลย
นี่ แม่มดเหรอฮะ ผมว่าไร้สาระมากกว่านะไปเถอะเร็ว
นี่ ปู่เตือนแล้วไม่ได้ยินหรือไง
คุณปู่คะ คุณปู่เลิกซะเถอะค่ะ
เฮ้ย
หินถล่มนี่
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อคำสาปของแม่มด ไปเร็วเร็วหนี
ฮะ โอ้ย
วันนี้เสนอตอนสัตว์ประหลาดแม่มดปรากฏตัว
มีวัตถุประหลาดอย่างนั้นเหรอ
ผมเห็นมันลอยอยู่แถวหุบเขาปีศาจด้วยตาสองข้างเลยนะครับใช่ไหมฮะพี่นาโอกิ
แต่ว่านักสุยะในจอเรดาร์ไม่เห็นมีวัตถุประหลาดที่ว่านั่นเลยนี่
ทั้งสองคนนั้นคงจะตาฝาดไปมากกว่าละมั้งจริงมั้ยฮะ
ใช่ครับผมว่าตาฝาด
เห็นจริงๆนะฮะผมเห็นจริงผมไม่ได้โกหกฮะ
ได้แล้วนะนี่ คาซึยะ พูดให้พวกหน่วยพิทักษ์โลกฟังเนี่ยก็เปล่าประโยชน์นะ
อะไรนะ เฮ้ย พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ
เธอดูถูกพวกเรานะ
เฮ้ยพอทีนะคงไม่อีโอบะออกไปสำรวจเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าหัวหน้า
ไปเถอะนะทำตามคำสั่ง
ครับโอ้โห แย่ชะมัดเลยทำให้เสียอารมณ์ในการกินอาหารกลางวันหมดเลย
ขณะนี้เรากำลังอยู่เหนือหุบเขาปีศาจแล้วครับ
เอาละลดระดับให้ต่ำลงหน่อย
ได้ครับ
น่าแปลก ได้ยินเสียงเพลง มาจากไหนกันเนี่ย
หัวหน้าไม่จะร้องหรอครับ
คุณไม่โอบะเกิดอะไรขึ้นอ่ะรีบตอบมาด่วนเลยรีบตอบมา
หัวหน้าค่ะแย่แล้วล่ะค่ะเจ็ตคอนคอร์ดอยู่บริเวณหุบเขาปีศาจค่ะ
คุณไม่ รีบเปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยวนี้เลย คุณไม่
หัวหน้าค่ะอีก5 วินาทีจะชนกับภูเขาแล้วล่ะค่ะ
อีเป้ใช้สวิตช์รีโมทควบคุมการหนีอัตโนมัติครับ
ให้เสียงอะไรนะ
นกตกกระเป๋านก
นก
ตกกระเป๋าเครื่องบินละ
เปล่าไปดู
นี่แหละคืออิทธิฤทธิ์ของแม่มดเพราะว่าไปเข้าใกล้หุบเขาปีศาจละบอกแล้วก็ไม่เชื่อ
ปู่คะ เรื่องแม่มดอะไรนั่นน่ะเป็นเรื่องเหลวไหลไม่จริงทั้งนั้นล่ะค่ะ
โอ้ยไม่แล้วมันตกจริงอย่างที่ปู่ว่าแน่ๆเลย
ใช่
จริง
ปู่คะพวกเรามัวแต่ไปเชื่อเรื่องพวกนี้ทำให้หมู่บ้านของเราไม่เจริญสักทีรู้ไหมอย่าไปเชื่อเลยค่ะคุณปู่
เขาพัฒนาแล้ว
นามิ ถ้าเจ้าไม่ชอบหมู่บ้านนี้ ก็จงออกไปซะอย่าให้ปู่เห็นหน้าอีก
ถ้าหนูจบชั้นมัธยมต้นเมื่อไหร่แล้วก็ หนูจะออกจากหมู่บ้านนี้แน่นอน
เด็กสมัยนี้เป็น
สมัยนี้
ขาแข็งก่อนเงี้ยปู่
คุณไม่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอบสิคุณไม่
คุณไม่
โอบะ เข้มแข็งหน่อยสิเป็นตัวตัวเองหน่อยโอบะ
ใครที่เข้าใกล้หุบเขานี้ต้องตายเพราะถูกคำสาปของแม่มด
คำสาปของแม่มด เป็นไปไม่ได้หรอก ต้องเป็นฝีมือพวกโกสแน่เลย คราวนี้นะ เราต้องหาความจริงให้ได้
พี่นาโอกิพี่นาโอกิไปไหนฮะ
มา
เอาขึ้นมา
เอาละ
ฝากด้วยล่ะ
ครับหัวหน้า
ไอ้นี่วันนี้อารมณ์ดีหรือเปล่าอ่ะ อย่าไปเที่ยวที่ไหนเหมือนครั้งก่อนอีกนะ
ไม่นะหัวหน้า ผมไปก่อนนะ
ดีโชคดี
ใกล้ถึงหุบเขาปีศาจแล้วสิ ต้องลงไปดูสักหน่อยแล้วจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไร เอาละ
โอ้ยเจ็บเจ็บฮะ
เฮ้ยคัตสึยะ นี่เขามาตอนไหนเนี่ยเห็นบอกเลย
ขอโทษฮะแต่ผมคิดว่าพี่นาโอกิต้องไปหุบเขาปีศาจแน่ๆก็เลยตามมา
ดีนะ พี่จะบอกหัวหน้าเดี๋ยวนี้ละ
ฮะ อย่านะไม่งั้นคุณลุงต้องรู้แน่ว่าพี่ทะเลถลายมาคิดดูให้ดีนะฮะ
ร้ายกาจนักนะ เอาละ มานั่งหน้าเลย
โอเคฮะ
มา
สำเร็จแล้ว เฮ้ สำเร็จ
ยังหัวเราะอีก <laughs> คัตสึยะเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็นเลยฮะ
แย่จังเลย พี่จะหมอกลงเต็มไปหมด แต่ยังไงก็ไม่ยอมเลิกง่ายๆแน่นอน
ฮะพี่นาโอกิฮะดูนั่น
จริงอย่างที่คิดเอาไว้ เจ้าพวกโกส ใช้เรื่องพูดผีปีศาจให้เป็นประโยชน์เพื่อจะสร้างฐานทัพลับนี่เอง เพลงเพราะจังเลยอะ ไม่นะ ต้องเหมือนกับที่คุมาอิเจอแน่ ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ เครื่องบินต้องชนกับหินแน่นอนเลย มือฉันขยับไม่ได้เลย แย่แล้ว
ฮะ โอ้ยเครื่องบินลงฉุกเฉิน
ฮะ คาซึยะ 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 ทำใจดีไว้ คาซึยะ หัวหน้านาโอกิพูดหัวหน้า หัวหน้าตอบด้วย หัวหน้า หัวหน้าตอบด้วยนาโอกิพูด หัวหน้าครับ แย่แล้วสิเครื่องติดต่อเสียซะแล้ว ยังไงก็ต้องช่วยคาซึยะให้ได้ก่อนนะตอนนี้ จริงสิต้องบอกให้หน่วยพิทักษ์โลกรู้แล้ว เอาละ นี่คุณ ครับ คุณ ครับ
รีบพาไปบ้านฉันก่อนดีกว่าค่ะเร็วๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะไม่เป็นไร บาดแผลไม่สาหัสเท่าไหร่หรอกค่ะพักสักครู่หนึ่งก็คงจะดีขึ้นหรอกไม่เป็นไรหรอก
โล่งออกไปทีนึง แต่ว่าท่าทางคุณตอนทำแผลเนี่ยดูชำนาญมากเลยครับ
ถ้าดิฉันจบมัธยมต้นเมื่อไหร่คิดว่าจะไปเข้าโรงเรียนสอนพยาบาลนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณคงได้เป็นนางพยาบาลของหมู่บ้านที่นี่สิครับเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ ฉันจะไม่กลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเป็นอันขาด ฉันตั้งใจไว้แล้ว
แล้วทั้งบ้านไม่ว่าอะไรเหรอครับเนี่ย
ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ คุณปู่ก็มัวแต่ถือโชคลาง พ่อกับแม่ก็ตายไปนานแล้วดิฉันตัวคนเดียวมาตลอดแล้วแล้วค่ะ อย่าไปคิดมาเลยดีกว่านะคะ
ผมขอฝากคาสยะไว้ก่อนนะครับ จะขอไปบอกหน่วยพิทักษ์โลกเรื่องฐานทัพลับของพวกโกสก่อน
โกสเหรอคะ
ใช่ครับ พวกมันใช้เรื่องภูตผีปีศาจมาหลอกชาวบ้านเพื่อสร้างฐานลับในหุบเขาปีศาจ ถ้าไม่รีบทำลายซะก่อนแล้วก็ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
ไม่จริง
ใช่
ที่เจ้าต้องการให้หมู่บ้านนี้ล่มสลายจึงเข้ามาก่อกวนถึงที่นี่ต้องใช่แน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วสิใช่แน่นอนเลยล่ะ
นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมขอให้ทุกคนเชื่อผมด้วย ที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดเลยนะครับ
เฮ้ยอย่ามาโกหกปู่ดีกว่า
ใช่อย่ามาขี่จู้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ผมไม่มีเวลาจะพูดกับพวกคุณแล้วตอนนี้ ผมขอตัวก่อนละ
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าจะไปบอกให้หน่วยพิทักษ์โลกรู้แล้วก็แม่มดจะต้องโกรธพวกเราแน่และหมู่บ้านของเราต้องเจอแต่สิ่งเลวร้าย
ใช่
ไม่
ปล่อยนะ
จับตัวไป
ผมไม่รู้เรื่องอะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ปล่อยผมไม่รู้เรื่องนะปล่อยสิ
ไป
คาซึยะ
ยุ่งนะ
รีบไปบอกหน่วยพิทักษ์โลกแล้วคาซึยะรีบหนีไป บอกหน่วยพิทักษ์โลกด้วย คาซึยะ รีบหนีไปแล้ว
ไปเร็ว
รีบไปเลย
แล้วมันหนีไปแล้ว
โน่นไงโน่นไงเด็กอยู่นั่นแน่หนีไปทางโน้น
ไอ้หยดไหนเนาะ
ไอ้เมื่อกี้มาใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
สีแดงมั้ง
อ๋อเหรอ
ตาบอดสีว่ะ
มาทางโน้นเร็ว
สวัสดีค่ะ คาสึยะ นี่ตอนนี้ลูกอะอยู่ที่ไหนกันนะฮะ
ผมไม่มีเวลาอธิบายฮะช่วยเรียกหัวหน้าฮามาดะมาพูดหน่อยสิครับนะครับ
คุณฮามาดะเหรอ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
ฮัลโหลคาซึยะเหรอจ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย มีฐานทัพลับของโกสในหุบเขาปีศาจงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว เซซึโกะอิเปปฏิบัติการได้
ครับ
นี่อะไร
โอ้ครับ
ยังหาเด็กไม่พบอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่พบ
ต้องหาให้เจอให้ได้นะรู้ไหม มันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรกันล่ะ
หน่วยพิทักษ์โลกนี่ แฮ่รอมานานแล้ว
หน่วยพิทักษ์โลก
หัวหน้าคะเสียงเพลงแม่มดค่ะ
อิเป้อย่าไปฟังเสียงเพลงนะใช้เครื่องป้องกันปิดหูซะ เอาละโจมตีได้
แผนการที่สร้างฐานทัพลับเอาไว้ในหมู่บ้านดูถ้าว่าจะพังลงซะแล้วอุ้ยน่าเจ็บใจ ถ้าเป็นแบบนี้ คงต้องกำจัดหน่วยพิทักษ์โลกและทำลายหมู่บ้านซะ จงปรากฏร่างที่แท้จริงของเจ้าออกมาได้แล้วเจ้าเดมอนสเตอร์
โน่นโน่นโน่นไงไปแล้วไปแล้ว
พวกปลวกยักษ์ไง
ไอ้เราตัวมัน
โอ้ยหนีเร็วพวกเราสัตว์ประหลาดมา
ปล่อยฉัน
เห็นไหม
เดี๋ยวตัวรอดก่อนเร็ว
จังเลยไปดีกว่าไปเร็วไปเถอะเร็ว
ได้แล้ว
แล้วขาก้าวขาไม่ออกนามินามิ นามิ นามิ
แกมาให้ก่อนเร็ว
ค่ะ
เร็ว เร็วสิ เร็วหน่อย
เดี๋ยวค่ะ
มาจังเลย
นามิ ถอยไปปู่เอง ขอเป็นพระเอกสักทีชนะ นี่แน่ นี่แน่
คุณปู่ขอบคุณนะคะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่แหมเหนียวเหลือเกินเชียว
เร็วเข้า สัตว์ประหลาดมาแล้ว เลย
เฮ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วสัตว์ประหลาดมาแล้วเร็วเข้าหน่อยเร็วเข้า น่ากลัวจังเลย โอ๊ยตายแล้ว แล้ว
เดียว
เร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว เร็วเข้า
บ้านฉันบ้านฉันบ้าน บ้านของฉัน บ้านคือวิมานของฉัน
เร็ว ไปไม่ได้
สำเร็จแล้ว พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ สู้กันเลยเจ้าสัตว์ประหลาด
รอมานานแล้ว
นี่ ชกเป็นชุด
คันดีคันดี
โอ้ยนั่นยอดมนุษย์จัมโบ้เอนี่นะแหมขอบคุณที่คอยช่วยเหลือหมู่บ้านเรายอดมนุษย์จัมโบ้เอ
เฮ้ยโอ้โหอะไรอะไรทำอะไรโอ้ยกายกรรมเหรอ
นี่กายกรรม
โอ้โห
นี่ รับกรรมแน่
โอ้ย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 อยาโอ้โห โอ้ยหลังยังไม่ค่อยดีอยู่ โอ้ยแกตัว โอ้โหให้ เฮ้ยไปไหนมองไม่เห็น ลิงโคโลไปไหน ไอ้เจ้ามด
นี่นะมดนี่นะ
เรียนแบบวิจารณ์เหรอเฮ้ยมาโอ้ยงามให้นี่ฉันกัดได้นะไม่มีกติกา เออ วาบให้ขา ขาจะเถอะ โอ้ยไม่นอนเนาะ เวียง สี่รอบห้ารอบนี่ ดีใจดีใจ
ดีละ ต้องใช้ท่ากงล้อพิฆาตนี่
อะไร
ล้อพิฆาต
หัวจ๋ารอตัวด้วย
สำเร็จแล้ว
โอ้ยชนะแล้ว The winner
ชนะแล้วชัยโย โล่งออกไปทีหนึ่งชนะแล้วขอบใจนะขอบใจยอด ขอบใจจริงๆเลยเก่งมากเลยยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
โอ้สง่างามจริงๆเลย
คุณตัดสินใจอยู่หมู่บ้านนี้ตลอดไปเลยเหรอ
ค่ะ เห็นยอดมนุษย์จัมโบ้เออุตส่าห์ต่อสู้เพื่อป้องกันหมู่บ้านแล้วทำให้มีความกล้าขึ้นมามากเลยละค่ะ แล้วก็ไม่คิดจะหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้อีกต่อไปแล้ว
ดีดีลูกดี
ต้องอย่างนี้สิเอาละพยายามหน่อยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณ
แหม ปู่จะสมัครเป็นกำนันแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ขอบคุณนะ อบต. โปรดติดตามยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป